พร้อมแล้วพบกับพี่แป๊ะครับ คนบางสนานครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอเสียงผู้ชนะหน่อยครับ โอ้สุดยอด ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณมากมาก เอา คิดถึงครับพี่น้องครับผม มีข่าวดี มีกำลังใจ จากพี่น้องนปช EU ฮะก็คือสหภาพยุโรป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สาวเอา ขอบคุณครับคิดถึงมากๆคิดถึงมากๆแล้วผมตามข่าวพี่น้องเราที่นี่ตลอดนะฮะรวมทั้งพี่น้องนปช EU ก็ตามข่าวพี่น้องในประเทศไทยตลอดฮะลุ้นการเลือกตั้งกันนาทีต่อนาที โทรศัพท์หากันตลอดพอรู้ว่าชนะ พี่น้องเป็นเหมือนกันครับขนลุกขนชัน แล้วบอกว่าประชาชนชนะแล้ว พี่น้องครับ เหนือความคาดหมาย ผมไปเจอท่านนายกทักษิณชินวัตรที่ฮัมบวกฮะ ทีนี้ น้องเมย์แดงแจ๊ แดงเยอรมนี เราก็นัดแนะกัน ว่าเมื่อท่านนายกทักษิณเดินเข้ามานะครับผมยืนอยู่ ให้ร้องเพลงรอวันเธอกลับมา ให้ท่านนายกได้ฟังด้วยเสียงสดๆเราจำลองสถานการณ์ตรงนี้ ให้เหมือนฮัมบวกได้ไหมครับ คือถ้าร้องได้ให้ช่วยกันร้อง ในท่อนที่ว่ารอวันเธอกลับมา เหนือความคาดหมายฮะแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ร้องสดๆตอนท่านกลับประเทศไทยเยี่ยงมหาบุรุษใช่ไหมครับพี่น้องครับ พร้อมๆกับพี่น้องเสื้อแดงของเรานี่แหละฮะ รอวันจะกลับมา รอวันจะกลับมายังรักและยังศรัทธาคิดถึงเสมอ ตั้งแต่วันที่เธอจากไป ฉันเฝ้าตามข่าว อยากจะรู้เรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร ที่ใครเขาพูดกัน ว่าเธอนั้นบ่อนทำลายฉันก็แปลกใจ ข้อมูลมันไม่ตรงกัน ระหว่างที่เราเจอกันก่อนนั้นฉันว่าเธอดี เอื้ออาทรน้ำใจไมตรีไม่มีแบ่งชั้น กับข้อกล่าวหามากมาย ปัญหาอีกสารพันฉันคอยหวัง เวลาพิสูจน์ความจริง รอวันเธอกลับมา รอวันเธอกลับมายังรักและยังศรัทธาคิดถึงเสมอ รอวันเธอกลับมา หลายคนเขาอยากเจอ แค่ได้ยินน้ำเสียงของเธอน้ำตามันซึม ตั้งแต่รอในวันฝนจางฟ้าจะได้เปิด กลับมาเถิดคนดีตรงนี้มีคนคอยเสมอ อ้อมกอดแห่งรักที่พักใจ น้ำตาใสๆให้เธอ ฉันเชื่อมั่นเสมอ ว่าเธอนั้นคือคนดี แผ่นถ้าพร้อมเปิดได้เลยครับรอวันเธอกลับมาครับ รอวันเธอกลับมา รอวันเธอกลับมายังรักและยังศรัทธาคิดถึงเสมอ ตั้งแต่วันที่เธอจากไปฉันเฝ้าตามข่าว อยากจะรู้เรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร ที่ใครเขา พูดกัน ว่าเธอนั้นบ่อนทำลายฉันก็แปลกใจ ข้อมูลมันไม่ตรงกัน ระหว่างที่เราเจอกันก่อนนั้น ฉันว่าเธอดี เอื้ออาทรน้ำใจไมตรีไม่มีแบ่งชั้น กับข้อกล่าวหามากมาย ปัญหาอีกสารพันฉันคอยวัน เวลาพิสูจน์ความจริง รอวันจะกลับมา รอวันจะกลับมายังรักและยังศรัทธา คิดถึงเสมอ รอวันจะกลับมา หลายคนเขาอยากเจอ แค่ได้ยินน้ำเสียงของเธอน้ำตามันซึม ตั้งตารอในวันฝนจางฟ้าจะได้เปิด กลับมาเถิดคนดีตรงนี้มีคนคอยเสมอ อ้อมกอดแห่งรักที่พักใจ น้ำตาใสๆให้เธอ ฉันเชื่อมั่นเสมอ ว่าเธอนั้นคือคนดี ผมขอเสียงพี่น้องที่ยังเชื่อมั่นท่านนายกทักษิณชินวัตรเหมือนผมเลยครับ ขออีกทีครับ สุดยอด รอวันจะกลับมา รอวันจะกลับมายังรักและยังศรัทธาคิดถึงเสมอ รอวันจะกลับมา หลายคนเขาอยากเจอ แค่ได้ยินน้ำเสียงของเธอน้ำตามันซึม ตั้งตารอในวันฝนจางฟ้าจะได้เปิด กลับมาเถิดคนดีตรงนี้มีคนคอยเสมอ อ้อมกอดแห่งรักที่พักใจ น้ำตาใสๆให้เธอ ฉันเชื่อมั่นเสมอว่าเธอนั้นคือคนดี อยากจะเห็นรอยยิ้มของเธอ อยากตะโกนว่าคิดถึงเธอ ทุกลมหายใจ เพราะท่านคือนายกที่ดี ที่สุด ในเมืองไทย ขอเสียงดังๆนะท่านว่าจริงไหม พี่น้องแสดงพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยรักคนเสื้อแดง รักคนเสื้อแดง ขอเสียงพี่น้องเสื้อแดงผู้มีชัยชนะด้วยครับ ขออีกทีครับ สุดยอด เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยังแกร่ง เสื้อแดงคือประชาธิปไตย เจ็บจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะคนครับไม่ใช่ควายไม่ต้องคิดแทนเราเราคิดเองได้อย่าสนสะพายความคิดกัน เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดง เราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน พอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง แดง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  แดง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  แดง รักคนเสื้อแดงพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เน่งจิรศักดิ์ปานพุ่มหน่อยครับ เสื้อแดงอดทน ทนทนอดทนชีวิตคนต้องก้าวหน้าไป จะเกลียดจะชังไม่เคยว่าอะไร แต่อย่าให้ทายพวกโจร ขอเสียงคนเสื้อแดงฟังไดโนเสาร์หน่อย ขออีกทีครับ สุดยอด เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้ เอ้า แดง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  รักคนเสื้อแดง เป็นเสียงที่เพราะที่สุดในโลกครับพี่น้องครับ รักคนเสื้อแดง รักคนเสื้อแดง รักคนเสื้อแดงทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับ รักคนเสื้อแดง